คำว่าชอบเหมือนกัน คิดเหมือนกัน ฝันเหมือนกัน เห็นเหมือนกัน แล้วเดินไปในทางเดียวกันนั้นคือสิ่งที่ดีที่คู่ใครก็ต้องการ ที่ผ่านมาเราคิดเหมือนกัน ฝันเหมือนกัน เห็นเหมือนกัน มองอะไรก็คล้ายๆกัน ฉันโชคดี นี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่าศีลเรามันเท่ากันศีลเรามันเสมอกัน แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ความชอบความต่างระยะทางความห่างคู่ขนานเดินทางเดียวกัน แต่ไม่มีวันที่จะเจอเมื่อศีลเราไม่เสมอ ฉันหรือเธอไม่รู้ใครคนไหนเปลี่ยนหรือชีวิตที่สับสนที่วนเวียนหมุนเปลี่ยนจนเกิดระยะห่างระหว่างกันระหว่างฉันระหว่างเธอคงต้องเจอกับทางเลือกที่ต้องเดิน โอ้ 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 คำว่าชอบเหมือนกัน คิดเหมือนกัน ฝันเหมือนกัน เห็นเหมือนกันแล้วเดินไปในทางเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่ดีที่คู่ใครก็ต้องการ ที่ผ่านมาเราคิดเหมือนกัน ฝันเหมือนกัน เห็นเหมือนกัน มองอะไรก็คล้ายๆกัน ฉันโชคดี นี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่าศีลเรามันเท่ากันศีลเรามันเสมอกัน แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ความชอบความต่างระยะทางความห่างคู่ขนานเดินทางเดียวกัน แต่ไม่มีวันที่จะเจอ เมื่อศีลเราไม่เสมอ ฉันหรือเธอไม่รู้ใครคนไหนเปลี่ยนเรียนหรือชีวิตที่สับสนที่วนเวียนหมุนเปลี่ยนจนเกิดระยะห่างระหว่างกันระหว่างฉันระหว่างเธอคงต้องเจอกับทางเลือกที่ต้องเดินอู้หู คำว่าชอบเหมือนกัน คิดเหมือนกันฝันเหมือนกัน เห็นเหมือนกันแล้วเดินไปในทางเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่ดีที่คู่ใครก็ต้องการ ที่ผ่านมาเราคิดเหมือนกัน ฝันเหมือนกัน เห็นเหมือนกัน มองอะไรก็คล้ายๆกัน ฉันโชคดี นี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่าศีลเรามันเท่ากันศีลเรามันเสมอกัน แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ความชอบความต่างระยะทางความห่างคู่ขนานเดินทางเดียวกัน แต่ไม่มีวันที่จะเจอเมื่อศีลเราไม่เสมอ ฉันหรือเธอไม่รู้ใครคนไหนเปลี่ยนหรือชีวิตที่สับสนที่วนเวียนวนเปลี่ยนจนเกิดระยะห่างระหว่างกันระหว่างฉันระหว่างเธอคงต้องเจอกับทางเลือกที่ต้องเดิน